สวัสดีค่ะวันนี้นะคะข้าวหอมค่ะจะมาทำสกุชชี่นะคะลายสไปค์ในคอลเลกชัน My Little Pony ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นเลยข้าวหอมนะคะขอให้ทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะเสร็จแล้ว อย่าลืมติดตามข้าวหอมด้วยนะคะ ในชื่อบุญรอดรุ้งแก้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเรามีดังนี้ค่ะแป้งพัฟสีอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้ แต่แนะนำแต่แนะนำไม่ใช่สี่เหลี่ยมค่ะ ไฮไลท์นะคะ สีต่างๆ ในที่นี้เราจะใช้ปากกาดำ สีเขียว ไฮไลท์สีเขียว ไฮไลท์สีชมพู แล้วก็ไฮไลท์สีม่วงค่ะ สองไฮไลท์อันนี้ออก เดี๋ยวเราไปแล้วก็กลิ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องทำจมูกก่อน นี่มันจะเป็นจมูกอย่างนี้ค่ะ ให้ทำก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทำก่อน แล้วก็มีตาอย่างนี้ ให้ทำก่อนเลย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำจมูกให้มันเป็นอย่างนี้ ทำจมูกให้มันเป็นอย่างนี้เสร็จก็ทำเป็นลูกดวงตา ดวงตาอย่างนี้ค่ะ อันนี้คิดค้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เติมตากับปากเสร็จแล้วค่ะ ตรงเอ่อเป็นเนินเล็กๆในปากนะคะ จะเป็นลิ้นนะคะ ไอ้ตรงสีดำนั้นก็เป็นลูกตาค่ะ ถามว่าเว้นช่องว่างอีกช่องว่างหนึ่งไว้ทำไม เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเอามาเป็น เอ่อ โหนกอะไรไม่รู้อะค่ะ ที่มันเป็นสีเขียวๆของมังกรค่ะ ขออภัยค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามา เอ่อ ทำกันเลยค่ะ เราทำหนอกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทากลิ่นกันเลยค่ะ กลิ่นของเราเป็นกลิ่นเดิมค่ะ คือกลิ่น buttermilk ผสมครีมค่ะ ตราวินเนอร์ เดี๋ยวเรา